ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์กับครูพี่นันแล้วก็ครูพี่ติ๋มนะคะ สำหรับวิทยาศาสตร์ในวันนี้เนี่ยก็เป็นสัปดาห์โทษโทษโทษก็เป็นคาบที่เก้าแล้วใช่ไหมคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ตอนนี้ก็คือสารอาหารที่
ทวนกันหน่อยนะคะสำหรับใครที่ได้ดูในครั้งที่แล้วแล้วก็อาจจะลืมๆไปบ้างนะคะตอนนี้
ไม่ให้พลังงานนะคะกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เดี๋ยววันศุกร์เราก็จะได้ทำแบบทดสอบนะคะสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานนะคะ
เราอยู่ที่
ยังอยู่ที่สารอาหารที่ไม่ให้พลังงาน ซึ่ง เราเรียนไปแล้ว สองตัวใช่ไหมคะ ในกลุ่มของสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานก็คือวิตามินกับน้ำใช่ไหมคะ ในในสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็นักเรียนก็ได้ทำแบบทดสอบไปแล้วนะคะ หลายๆคนที่ยังไม่ทำนะคะ หรือว่ายังไม่ได้ดูกรุณาย้อนดูด้วยนะคะ นะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะมาขึ้นนะคะ สารอาหารที่ไม่ให้พลังงานตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือในกลุ่มของเกลือแร่นะคะสำหรับในการเรียนวันนี้เนี่ยนักเรียนสามารถดู ในหนังสือหน้าที่ สามสิบ ไปพร้อมๆกับคุณครูได้นะคะ ตรงไหนที่นอกเหนือจากในหนังสือที่ครูอธิบายเหมือนเดิมเลย คือนักเรียนสามารถที่จะจดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวหนังสือสกปรกนะคะ จดได้เลยนะคะ ตรงไหนที่อยากจะเพิ่มเติมลงไปนะคะ จากที่ครูติ๋มอธิบายนะคะ อ่ะเราไปดูนะคะ กลุ่มอาหารในกลุ่มสุดท้ายที่ไม่ให้พลังงานก็คือเกลือแร่เนี่ย เกลือแร่ที่เรากินเข้าไปในทุกๆวันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย อ่ะ เกลือแร่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มารู้จักกับเกลือแร่ก่อนนะคะ เกลือแร่นี่ก็คือเป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานอย่างหนึ่งนะคะ พบได้ในอาหารหลากหลายชนิดมากนะคะ ทั้งพวกผักนะคะ ผลไม้ เนื้อสัตว์นะคะ นมนะคะ ไข่ และก็อาหารทะเลทุกชนิดเลยนะคะ ซึ่งอาหารเหล่านี้เนี่ยที่เราเรียนวิตามินในครั้งที่แล้วเนี่ย นักเรียนก็ทราบแล้วว่าอาหารเหล่านี้ก็จะอุดมไปด้วยวิตามินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอย่างที่นักเรียนทราบกันแล้วเลยนะคะ ว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีแค่สารอาหารชนิดเดียวนะคะ ทีนี้เกลือแร่เนี่ยก็เป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานอย่างหนึ่งนะคะ ที่ร่างกายต้องการแล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ แต่ทีนี้การกินเกลือแร่นะคะ หรือว่าการรับประทานอาหารที่มีเกลือแร่ต่างๆเนี่ยนักเรียนต้องมีความรู้ด้วยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับการบริโภคนะคะ โดยหลักๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้บริโภคหรือสุขภาพของผู้บริโภคด้วย เพราะว่าเกลือแร่แต่ละชนิดเนี่ย ถ้าหากว่าเรารับประทานมากไปเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียต่อร่างกาย แต่ถ้าขาดมันก็ทำให้ร่างกายเกิดความผิดปกติด้วย เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารที่มีเกลือแร่เนี่ยเราต้องมีความรู้นิดนึง แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าตัวเองมีโรคอะไรไหมนะคะ อย่างเช่นใครที่เป็นโรคไตนะคะ หรือว่าโรคอื่นๆเนี่ยเราก็ต้องเลือกบริโภคอาหารแต่ละชนิดด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เราไปดูกันเลยว่า เกลือแร่ที่เรารับประทานที่อยู่ในอาหารในทุกๆวันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูเลย อ่านะคะ เกลือแร่นะคะที่จริงเนี่ยมันจะมีอยู่อีกหลายชนิดนะคะ นอกเหนือจากในหนังสือ แต่นี่ที่ครูจะอธิบายเนี่ยจะยึดตามในหนังสือเป็นหลักนะคะ เกลือแร่ที่เราจะเรียนในระดับชั้นป หก ที่เราจะมาทำความรู้จักกันเนี่ยมีด้วยกันหกประเภท หก ชนิดนะคะหนึ่งก็คือแคลเซียมนะคะสองฟอสฟอรัส ตัวภาษาอังกฤษข้างหลังเนี่ยเป็นเป็นธาตุนะคะ เป็นตัวธาตุทางเคมีนะคะ เป็นเป็นชื่อของมันนะคะ เป็นชื่อทางเคมี อันนี้เนี่ยถ้าใครเรียนระดับมัธยมเนี่ยนักเรียนจะคุ้นชินกับสัญลักษณ์ทางเคมีพวกนี้นะคะ ยิ่งไปสายวิทย์คณิตเนี่ยต้องเจอนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ดูนะคะให้คุ้นชินไปนะคะ เพราะว่ามันมันก็เป็นตัวหนึ่งนะคะ มันก็เป็นชื่อนะคะ ถ้าเราจะเขียนย่อเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย หรือว่าถ้าไปเจอในเนื้อหาอื่นนะคะ นักเรียนก็จะทราบว่าเออถ้า ซี เอ เนี่ยมันก็คือแคลเซียมนะคะ ถ้า P มันก็คือฟอสฟอรัสนะคะ อันนี้จะจะทำให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวแรกก็คือแคลเซียมนะคะ ตัวที่สองก็คือฟอสฟอรัส แคลเซียมกับฟอสฟอรัสเนี่ย ถ้าในครั้งที่แล้วตอนที่ครูสอนครูติ๋มสอนเรื่องวิตามินไปเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเจอในวิตามินชนิดหนึ่งที่เกี่ยวกับกระดูกนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยนะคะ ก็คือวิตามินดีใช่ไหมคะ ที่ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัส อันนี้ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวครูติ๋มจะพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของเนื้อหานะคะ อีกอันนึงก็คือฟลูออไรด์นะคะ ฟลูออไรด์นี่จะไม่ไม่มีสัญลักษณ์ทางเคมีตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเนี่ยจะรวมกับสารตัวอื่นอีกทีหนึ่งนะคะ โซเดียมนะคะ ตัวแทนตัวสัญลักษณ์เคมีก็คือ เอ็น เอ นะคะ เหล็กธาตุเหล็กก็คือ เอฟ อี นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายไอโอดีน ไอโอดีนก็คือแทนด้วยตัว ไอ พิมพ์ใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเกลือแร่ทั้งหกชนิดที่เราจะเรียนในระดับชั้นป หก นะคะ วันนี้ครูติ๋มจะไม่พูดทั้งหมดทั้งหกชนิดนี้นะคะ เราจะพูดแค่ สามตัวก่อนนะคะ เพราะจะพูดทีเดียวเนี่ยมันจะเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเกลือแร่สามตัวแรกนะคะ ก็คือแคลเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็ฟลูออไรด์นะคะ เราไปดูกันว่ามันพบได้ในอาหารชนิดไหนบ้าง มีประโยชน์ต่อร่างกายยังไง และแน่นอนถ้าขาดมันจะส่งผลต่อร่างกายของเรายังไง ไปดูเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือแคลเซียมนะคะ แคลเซียมก็คือ ซี เอ นะคะ สัญลักษณ์ทางเคมีนะคะ ซึ่งแคลเซียมเนี่ยเราจะพบได้ในอาหารกลุ่มนมนะคะ นมต่างๆ ผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ ถั่วนะคะ ไข่แดง ผักใบเขียว กุ้งแห้ง แล้วก็ปลาตัวเล็กๆนะคะ ซึ่งประโยชน์ของแคลเซียมเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะคะ เพราะเป็นส่วนสำส่วนประกอบสำคัญของกระดูกแล้วก็ฟันนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูเลยว่าแคลเซียมเนี่ยมันมีส่วนช่วยในการสร้างนะคะกระดูกแล้วก็ฟันนะคะ โดยเฉพาะคนที่ท้องนะคะ คนที่ตั้งท้องหรือตั้งครรภ์เนี่ยจะมีส่วนจำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยแล้วขาดอาหารพวกแคลเซียมเนี่ยมันจะมีส่งผลเสียต่อร่างกายของคุณแม่และเด็กนะคะทำให้เด็กเนี่ย การการสร้างกระดูกของเด็กเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณแม่ขาดแคลเซียมเนี่ยตัวทารกเนี่ยก็จะดึงส่วนธาตุของแคลเซียมที่อยู่ในตัวคุณแม่เนี่ยไปให้ไปไปให้การเจริญเติบโตของทารกนะคะ ทีนี้มันก็จะส่งผลเสียทำให้คุณแม่นั้นขาดแคลเซียมได้ง่ายนะคะ แล้วก็ส่งผลทำให้เป็นโรคกระดูกนะคะ เกี่ยวกับโรคกระดูกในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยต้องรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมให้เพียงพอนะคะ ทั้งดื่มนมนะคะ รับประทานอาหารพวกปลาตัวเล็กๆนะคะ พวกนี้จะมีแคลเซียมสูงนะคะ นอกจากจะเป็นส่วนช่วยในส่วนประกอบของกระดูกและฟันแล้วนะคะ แคลเซียมเนี่ยก็ยังช่วยในการทำงานของระบบประสาทและก็กล้ามเนื้อด้วยนะคะ และแน่นอนถ้าเราขาดเนี่ยก็จะทำให้เราเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกนะคะ ก็คือโรคกระดูกอ่อนนะคะ หรือว่ากระดูกเปราะและแตกได้ง่ายนะคะ นี่ก็เป็นภาพนะคะ เด็กที่ว่าขาดแคลเซียมนะคะ แล้วก็มันจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ เพราะกระดูกจะไม่แข็งแรงนะคะ ทำให้เป็นโรคกระดูกอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแคลเซียมเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ตัวต่อมานะคะ สารอาหารที่ไม่พลังงานในกลุ่มของเกลือแร่ตัวต่อมาก็คือฟอสฟอรัสนะคะ ฟอสฟอรัสเนี่ยก็จะพบได้ในพวกกลุ่มนมเช่นเดียวกันนะคะ เนื้อสัตว์ไข่ไข่นี่ติดเกือบทุกรายการเลยนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ จะอุดมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารเยอะมากนะคะ ปลานะคะ แล้วก็ผักบางชนิดก็คือพวกผักในกลุ่มของผักใบเขียวนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกชนิดนะคะ จะมีแค่บางชนิดพวกกะเพราโหระพานะคะ ผักโขมนะคะบรอกโคลีนะคะ ชะอม พวกนี้จะมีฟอสฟอรัสสูง แต่ทีนี้บอกแล้วนะคะว่าการรับประทานอาหารที่มีแร่ธาตุหรือว่าเกลือแร่พวกนี้เนี่ยต้องต้องดูด้วยว่าสุขภาพของตัวเองนี่เป็นยังไง เพราะว่าโรคบางโรคถ้ารับประทานพวกเกลือแร่มากเกินไปเนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายนะคะ อย่างเช่นคนที่เป็นไตเนี่ยจะรับประทานอาหารพวกกลุ่มฟอสฟอรัสหรือว่าพวกเกลืออะไรเยอะๆเนี่ยไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารในกลุ่มที่มี แร่ธาตุหรือว่าเกลือแร่ของฟอสฟอรัสนะคะ ทีนี้ประโยชน์ของเกลือแร่ ของกลุ่มฟอสฟอรัสเนี่ยก็จะมีประโยชน์คล้ายๆกับแคลเซียมเลยนะคะช่วยในเรื่องของกระดูกและฟัน อย่างที่ครูติ๋มบอกว่าถ้าเราจำได้ในกลุ่มในตอนที่ครูติ๋มสอนเรื่องวิตามินก็คือวิตามินดีเนี่ยถ้าเราจำได้ในวิตามินดีจะช่วย เป็นตัวช่วยในการดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัสเข้าสู่ร่างกายเพราะวิตามินดีเนี่ยมันก็เป็นส่วนช่วยตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของกระดูกด้วยเหมือนกันเป็นวิตามินที่ บำรุงกระดูกและก็ฟันนะคะเพราะฉะนั้นมันจะทำงานควบคู่กันนะคะถ้านักเรียนเชื่อมโยงได้เนี่ยสารอาหารพวกนี้มันมันจะช่วยนะคะร่างกายเหมือนเหมือนกันนะคะพยายามเชื่อมโยงกับเนื้อหาในครั้งที่แล้วนะคะอย่างที่ครูติ๋มบอกนะคะแคลเซียมและฟอสฟอรัสเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของกระดูกและฟันรวมถึงวิตามินดีด้วยนะคะทำงานร่วมกันนะคะ ถ้าขาดก็จะมีอาการคล้ายๆกับขาดแคลเซียมเลยเพราะเป็นกลุ่มของโรคเกี่ยวกับกระดูกนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะควบคู่กันนะคะ อ่ะไปดูนะคะสารอาหารกลุ่มเกลือแร่นะคะสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะก็คือตัวที่สามเลย ตัวที่สามก็คือฟลูออไรด์นะคะฟลูออไรด์นี่ทุกคนเนี่ยอาจจะคุ้นคุ้นหูกันนะคะเจอบ่อยนะคะสำหรับฟลูออไรด์นะคะฟลูออไรด์นะคะจะพบในไหนบ้างนะคะฟลูออไรด์เนี่ยจะเป็น สารตัวหนึ่งนะคะที่อยู่ในพวกน้ำนะคะละลายอยู่ในน้ำนะคะก็อย่างเช่นน้ำดื่มจากธรรมชาตินะคะพวกน้ำแร่ต่างๆนะคะจะมีฟลูออไรด์อยู่นะคะแล้วก็อาหารอื่นๆในกลุ่มพวกชานะคะอาหารทะเลนะคะแล้วก็ผักและผลไม้นะคะก็จะมีฟลูออไรด์นะคะผสมอยู่ในนั้นนะคะ อีกตัวหนึ่งที่นักเรียนจะเจอนะคะฟลูออไรด์เนี่ยจะเป็นสารตัวหนึ่งที่เราใส่ที่ไม่ใช่เราใส่ที่เขาใส่ผสมไว้ในยาสีฟันนะคะเพราะว่าประโยชน์ของฟลูออไรด์เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยในการเคลือบฟันนะคะแต่ถ้าเออเราใช้มากไปหรือว่าเราเอาเข้าร่างกายมากไปเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอาหารในกลุ่มเกลือแร่เนี่ยต้องพอเหมาะนะคะรับประทานพอเหมาะแต่ก็ขาดไม่ได้นะคะ ซึ่งฟลูออไรด์เนี่ยจะช่วยทำให้กระดูกและฟันเนี่ยแข็งแรงป้องกันฟันผุนะคะเพราะมันเป็นตัวเคลือบฟัน และแน่นอนถ้าขาดเนี่ยมันจะส่งผลต่อฟันโดยตรงเลยก็คือทำให้ฟันผุได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากฟันผุนะคะก็เลือกใช้ยาสีฟันที่ดีๆมีฟลูออไรด์ผสมนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่มีฟลูออไรด์เยอะๆจะทำให้สารเคลือบฟันเรามีสารเคลือบฟันและจะทำให้ฟันเนี่ยผุได้ยากนะคะป้องกันฟันผุนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รับประทานอาหารพวกนี้นะคะไม่แปรงฟันนะคะก็แน่นอนนะคะฟันเราจะผุได้ง่ายนะคะฟันผุนะคะก็ต้องไปหาหมอถ้าใครที่ผุเยอะๆก็ต้องถอนออกนะคะนี่ก็จะไม่ดีกับตัวเองนะคะ อ่าโอเคทีนี้มาสรุปกันสำหรับวันนี้นะคะเบาๆวันนี้เราทำความรู้จักกับเกลือแร่นะคะไปแค่สามตัวนะจ๊ะ นะคะวันนี้ก็จะ รู้จักแคลเซียมไปใช่ไหมคะแล้วก็ฟอสฟอรัสนะคะแล้วก็ฟลูออไรด์นะคะวันนี้เรียนแค่สามตัวนี้ก่อนและเดี๋ยวคาบหน้านะคะเราจะมาดูสามตัวที่เหลือนะคะ ครั้งหน้านะคะจะเป็นเรื่องของสารอาหารคาบสุดท้ายแล้วนะคะหลังจากที่ครูอธิบายเสร็จเราก็จะมีแบบทดสอบกันเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอเลยตั้งแต่แรกหรือยังไม่ได้ทบทวนในหนังสือเนี่ยรบกวนนักเรียนนะคะกรุณากลับไปทบทวนนะคะดูในวิดีโอพร้อมๆกับในหนังสือพร้อมๆกันไปได้เลยนะคะอย่าลืมทบทวนนะคะเพราะครั้งหน้าจะมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำนะคะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้านะคะและเดี๋ยวครูจะมาสรุปรวบยอดอีกครั้งหนึ่งสำหรับสารอาหารในคาบสุดท้ายนะจ๊ะเริ่มตั้งทวนตั้งแต่ต้นเลยไม่ใช่ทวนสิสรุปนะคะสรุปให้เห็นภาพรวมเพราะรายละเอียดเนี่ยครูพูดไปหมดแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คาบหน้านะจ๊ะเด็กๆบ๊ายบาย